สวัสดีครับ วันนี้วันที่ยี่สิบแปดวันพฤหัสยี่สิบแปดธันวา วันนี้เอาขนม ไปเลี้ยงเด็กๆที่โรงเรียนฮะเนื่องในวันปีใหม่ ทุกๆปีครับ วันนี้ไปโรงเรียนวันสุดท้าย พรุ่งนี้ก็ปิดปิดยาวฮะ ปิดยาวเลย นี่เอาขนม นี่สองห้องฮะสองห้องห้องน้องอ๋อมกับน้องอิ๋วมีน้ำตาลโดนัทมีช็อกโกแลตอ่าอ่านี่สองสาว
สวัสดีค่ะ
อ่า
อันนี้
วันนี้แต่งตัวสวยเลยน้องอิ๋ว
นี่
นี่ชุด
นี่ชุดคริสต์มาส
ชุดคริสต์มาสเหรอ
ค่ะ
อืม
ให้ดู
ต้องแต่งแบบนี้
อันนี้หนูแต่งให้เอหมดเลยนะอันเนี้ยใช่ไหมอิ๋ว
เหรอ
เห็นหน้าหนูก็แต่งให้เลยหนูก็แต่ง
ต้องแต่งแบบนี้ทั้งทั้งห้องเลยใช่ไหม
ใช่ในห้องเลยใช่ไหม
อืมสวยมากเลย
แต่หนูเขาให้แต่งแบบนี้แล้วให้มาส่ง
อ้าวแล้วทำไมน้องอ๋อมไม่ได้แต่งเงี้ย
ก็เขาให้คนแต่เต้นเด็กอนุบาลเขาให้แต่งอย่างนี้ทุกคนแต่หนูอะครูเขาให้แต่งแบบนี้แล้วเพื่อนๆก็แต่งแบบนี้แล้วแต่คนที่เต้นเขาก็แต่งแบบนี้ใช่และอิ๋วก็
เหรอ หนาวเว้ย
แต่งแต่หนังด้วย อ้าว แต่งตัวหนูแต่งตัวให้แล้วก็แต่งหน้าให้
น้องอิ๋วใส่ชุดคริสต์มาสทั้งห้อง น้องอ๋อมไม่ได้ใส่
เขาให้
เอาแล้วเสื้อสีแดงที่ที่ที่ซื้ออะทำไมไม่ใส่
ใส่ไม่ได้เขาให้ใส่ชุดนี้
โอ้ใส่ชุดชุดอะไรก็ได้
ใส่ชุดนี้แล้วเดี๋ยวหนูเอากางเกงเออกางเกงยีนไปเปลี่ยนคอยเอาไปเปลี่ยนได้ไปเปลี่ยนกับเพื่อนแล้วก็
เกงยีนเสื้อยืด ห้องน้องอิ๋วมีกี่คนเนี่ยเดี๋ยวจะจัดขนมถูกนี่ขนมนี่มี
ทำไม
ร้อยคน
เฮ้ย <laughs> ร้อยคนเลยเหรอเอาเอาเอาจริงๆ กี่คน
กี่คน
ไม่รู้
ไม่รู้
สามยี่สิบสามคน
เอาแล้วแล้วห้องห้องน้องน้องอ๋อมอะ
ห้องหนูมีสามสิบคน
สามสิบคนสามสิบคน
เพราะว่ารวมพี่ๆด้วย
สามสิบคนเอาไปเท่าไหร่เอากี่ชิ้น
ไม่ไม่ก็ยี่สิบเก้าคนนะเพราะว่า
ยี่สิบเก้าคน
เพื่อนเราออกเยอะไง
นะ
ทำไมไล่อ่ะนะ
ก็ก็คนละชิ้นนะหรือคนละสองชิ้น
คนละสองชิ้นก็ได้เพราะว่า
คนละคนละสองชิ้น
มันมันกินกันไม่ได้
น้องอิ๋วยังไม่รู้เลยกี่คนนะถามแม่ดิ
อยู่ยี่สิบสามคนไม่ใช่เหรอเวลาคุณครูบอกแม่ว่าอยู่มียี่สิบสามคนใช่ปะ
เอาสามสิบชิ้น
เออก็ผัด
เอาไปคนละสามสิบชิ้น
น้องอนุบาลสองด้วย
ปริม
ไปคนละสามสิบชิ้นนะ
อ่า
ก็คนละชิ้นนี่
เออใส่สิ
ผมมีของเลี้ยงเยอะฮะวันนี้ของเลี้ยงเยอะนะ
อืม
มีผู้ปกครองมาเลี้ยงเยอะ เลี้ยงห้องโอ้เยอะแยะไปหมดเลย
เลี้ยงไอติมบ้างเลี้ยงอะไรบ้าง
น้อง อืม น้องอิ๋วไม่ต้อง ไม่ต้องกินข้าวเช้านะ น้องออมด้วยไม่ต้องกินข้าวเช้า เดี๋ยวไปกินที่โรงเรียนเลยเพราะของกินเยอะ ของกินเยอะมากเลยวันนี้ วันนี้ก็จะปิดเทอมปิดเทอมปีใหม่ฮะ พรุ่งนี้ยี่สิบเก้า
น้องขอถาม
เออเดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้
แม่
พรุ่งนี้ก็ไปหาพี่อาร์มพรุ่งนี้
แม่
น้องออมน้องอิ๋วปิดปิดเทอมแล้ว
แม่
ไม่ใช่ปิดเทอมนี่ปิดเรียน
อืมเดือน
<laughs> นะ วันหยุดหยุดหยุดยาวปีใหม่ฮะ
ไปวันคริสต์มาสแล้วก็ปิดเทอมเลยเหรอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไป หาน้องอาร์ม ที่บ้านหมอปลาพรุ่งนี้ครับ
ผมแม่ยังไม่ได้ปิดเทอมปิดเทอมอยู่เดือนนู่น
อ่า
เดือนเออแล้วปิดเทอมขึ้นปห้าเดือน
มีกิจกรรมเยอะเลย
มีนา
วันนี้กิจกรรมเยอะ น้องอิ๋วได้ได้อะไรไปเป็นเป็นของฝันจับของฝันป่ะนี่
จับ
จับจับของฝันด้วยไม่ใช่
หนูจับ
จับ
หนูไม่ได้
หนูจับนะ
หนูเอาของขวัญมาแล้วหนูเอาให้
จับ ของหนูไม่ได้จับแต่ว่าหนูจะไปให้เพื่อน
โอ้โหเป็นของฝันปีใหม่ให้เพื่อน ไหนน้องออมซื้อของฝันเลย
มันเป็นพวกอุปกรณ์กัน
เป็นห่อของขวัญ
โอ้โห นี่ฮอแล้ว อืมนี่จับของฝันปีใหม่เลย
ข้างในม
สวยเลยี
มีดินสอแล้วก็อะไร
ปากกายางลบดินสอปากกายางลบแล้วก็ไม้บรรทัด สี
แล้ว
เอ้ยไม่ใช่สิเอ่อลิฟิกแล้วก็ กบเหล่า
เออนี่ของฝันแบบนี้ดีของฝันแบบนี้
ใช่
เป็นของฝันแบบนี้นะ
แต่ปีที่แล้วหนูก็ใส่อันนี้
แม่ปิดให้หน่อย
ดีกว่าพวกขนมอีก อันนี้ใช้ได้นานเป็นพวก
ใช้ได้
อุปกรณ์การเรียนเนี่ย
โอ้ย
ถ้าเป็นขนมกินแป๊บเดียวก็หมดแล้ว พวกนี้ใช้ได้นานนะเป็น อุปกรณ์การเรียนเนี่ย เขาใช้
ก็ใส่กระเป๋า
น้องอิ๋วมีแค่นั้น
ไม่ใช่อิ๋วอิ๋วเขาไม่ได้จับกัน
โอ้อิ๋วไม่ได้จับ
แต่ต้องดูก่อนว่าเขาจับเปล่า
นะ
เพราะว่าปีที่แล้วอิ๋วก็ไม่ได้จับแม่ปีที่แล้วอิ๋วจับปะ
จับ
อ๋อแปลว่าปีนี้อิ๋วต้องจับอ่ะดิ
นิ้วครูไม่ให้จับ
อ๋อปีนี้ครูไม่ให้จับอันนี้อิ๋วจะเอาไปให้เพื่อนมันเป็นขนม นี่เป็นขนม
วันนี้มีของกินของกินเยอะ โอ้มี ทั้งข้าวทั้งขนมแต่ขนมนี่เยอะของหวานโอ้โห อิ่มเลยผู้ปกครองทุกๆคนนะ แต่นี่
ของเด็ก
บ้านเราทำขนมโดนัทเราก็เอาขนมโดนัทไปเลี้ยงเงี้ย ไปเลี้ยงทุกปีฮะปีใหม่ ปีใหม่วันเด็ก วันอะไรสำคัญของโรงเรียนเนี่ยเอาไปเลี้ยงหมด ก็จะมีอย่างเดียวเนี่ยขนมโดนัท <laughs> ไม่เคยเลี้ยงอย่างอื่นเลย
อยู่ใส่
<laughs> ทำขนมก็ต้องเอาขนมไปเลี้ยงอะ
นะ
แป๊บเดียวเลยให้เด็กๆนะไอ้สอดสอดไส้ไม่ได้ทำนะ ทำแต่ช็อกโกแลตกับโดนัทน้ำตาลนี่ คุณครูด้วยนี่เอาให้ไปฝากคุณครูด้วยนี่คุณครูโดนัทน้ำตาลคุณครูชอบ
เด็กกินช็อกโกแลต ครูกินน้ำตาล
ส่วนพวกนี้ก็เป็นของเด็กๆสาม คนละชิ้นสามสิบคน นะห้องละสามสิบคนนะ น้องอิ๋ว น้องอิ๋วไหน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 มายืนโชว์เต็มชุดดิ นี่นี่มายืนโชว์เต็มชุดหน่อยดิ เร็ว นี่มายืนโชว์เต็มชุดให้ดูหน่อยดิ นี่นี่นี่ยืนถึงโต๊ะดิโต๊ะเลยยืนยืนยืนโชว์ดิ โชว์เลย อืม สวยมากเลย โอ
นั่นแต่งเอ้งอ้าวทำไมเป็นไง
อืม
เปล่าไม่มีแล้วน่าเช็ด
เต้นดิเต้นดิได้เต้นเปล่าวันนี้เต้นเปล่า วันนี้ได้เต้นไหมอ้าวเราลองโชว์สเต็ปกันดิ
เดี๋ยวเราแค่นี้ก่อนมือเอ้ยใช้มือไม่ได้ใช้ที่หนีบได้
อ้าว
แงะดูสกปรกลูก
ช็อกโกแลต อากาศเย็นอากาศเย็นสวย
ค่อยๆแม่ทำเอง
เออ น้องอิ๋วอย่าอย่าใช้มือใช่ลูก
อ่ะใช้ดิอ่ะวางวางที่ก่อน
แม่ทำเองแม่ทำเอง
อ่ะ
อ่าที่หนีบหนีบ
อันนี้ก็ยังอ่ะพอละใช้กันปิดนะแม่ ใช้แม็กปะ
เอากล่องละกี่ชิ้น
ใช้แม็กไหม
ได้ชิ้นนะลูกเอาใส่กล่องได้ชิ้น
มีอีกอันหนึ่ง
หกชิ้นนะ
อืม ไม่ใช่
โจ
อันข้างๆไปด้วยลูก
เจ เจเนเป็นเบบี้โจจี
ให้ยัดไป
ฟาเจ
บอกครูยัง
อืม
อา
อ่า
อาโนนาแอตโตตาแอตโตโปปะ
อืม สวย เอาแต่ช็อกโกแลต
เอออย่างนี้ลูกอย่างนี้
กับอันนี้นะ
ชอบพู
คุณครู
ใส่เลยใส่
ในกล่อง ใส่ให้เด็กๆที่โรงเรียน นี่ใส่กล่องแบบนี้เลยนี่
นี่
นี่
ดูสักนิด
เร็วเร็ว
หยิบเลย
แม่ทำพระ
คนละชิ้นคนละชิ้นชิ้นใหญ่ๆ
พระพระมาแปดโมง
วันนี้มีของเลี้ยงเยอะวันนี้ อิ่ม
มีคนเลี้ยงไอติมด้วยนะแม่
เหรอ
สองคน ไอศครีมแล้วก็ไอติมแท่ง
เออ ดีจังเลย
แล้วก็มีเรานี่แหละก็เลี้ยงขนมอันนี้แล้วก็มีคนเลี้ยงลูกชิ้น